วันนี้ยายตุ้มจะพาเที่ยวถนนคนเดินเมืองหลวงพระบาง
แม่
ยามค่ำคืนนะคะ
ตันหาย
เที่ยวหลวงพระบางกันค่ะ กับแก๊งสว
แกง
<laughs>
สนุกค่ะ
สนุกสนานนะคะวันนี้
ที่ เขาปล่อยแก่
ปล่อยแก่ป้าไปดิ้งไหมไปดิ้งไหม
จริง
เว้าไปซื่อๆเว้าไปซื่อๆบ่
เจ้าดื่มอยู่บ่
มาหาเลาะ
เมาคือดื่มนะ
เว้าไปซื่อๆบ่เคยดริ้ง
ได้มาอยู่บ่เฮ็ดนะแม่
เอามาอยู่บ้านเมียงกลับไปค่อยแกงกิน
เออ สิไปแกงวันที่17นาง
โอเค กินแกงเห็ดแล้วค่อยกลับ
เออไอ้ต้มเอา
ตุ้มบอกแล้ว
เอามา
โอ้ยเฮ็ดปวกบ่แม่
บอกอยู่ เห็ดปวกเห็ด เห็ดปวกเห็ด
แม่เขาบอกเอามานั่งโค้งหนึ่ง
ดินแล้วก็เห็ดละโงก
บ่ โอ้ขนลุกขนลุก
จ้ะ
เห็นน่ะอยากไป แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็น
พาไปเที่ยว ตอกซอกซอยถนน อันนี้ซอย ผลหมากรากไม้ของอยู่ของกินเด้อพี่น้องเด้อ
อุตส่าห์เอาให้เนาะ
หลวงพระบางยามค่ำคืน โรงแรม อย่างแมวอ่านดู
โรงแรมที่
อีกฮะ
โก้
ฮะ
อินดิโก้เฮาส์
Indigo House โอ้ คืออ่านได้เก่งแท้
คิดแต่แม่
อ่านภาษาอังกฤษ
<laughs> อิว <laughs> อย่าแตกแถวเด้อมาสิหลงเดียว
นี่เด้
โอ้โบอะแม่โบโบโบ
โอ้
โอ้ยน้องหนูขายโบอันเท่าไหร่ลูก
นี่เด้
คะ 25,000 2,500
สองหมื่น
25,000กับ 25,000กับ
ยี่
25,000
25,000
30 บาท
30 บาทโอเคอยู่
25,000
คำนวณเด้อเอา620หารเด้อ ใส่เบิ่งหนู
ผู้ใดตัวน้อยไอ้ตุ่มมันไม่ใส่สวย
สีเหลืองสวย 60,000 กีบโอ้ยมันมีหลายแล้ว
เยตุ่มสีเหลืองประจำ
60,000 กีบเท่ากับ100สวยสวย
เออ
มันไม่ใช่กางเกงช้างพรุ่งนี้เขาจะใส่กางเกงช้าง เกงสร้างมีบ่ลูก ตัวเท่าใดกางเกงสร้าง
แม่
ร้อยคือกันโอ้ยก็ซ้ำบ้านเฮาแหละซ้ำกันมีแล้วบ่
ขาสั้นเท่าใดมีแล้ว
80แมวมียัง โอเคก็เตรียมกันมาเมื่อแล้วเนาะ
เป็นเงิน
170 170 บาทคืออยู่
170 บาท
คักเนาะมันลายสร้าง3ใบร้อยใส่เงินนี่นี่นี่สีนี้สวย สีเงินสีทองนี่
ลดได้จะบาท
160เอา150มันสวยเด้มันสวยเด้
ใส่เสื้อผ้าเนาะ
เอาแม่150ได้บ่150เอาแม่
เดี๋ยวเดินไปดู
เลาะก่อนบ่200 บาทหมดเลยสีฟ้าน่ะสวย
เบอร์ใหญ่มีไหม
เปิ้ลสีฟ้าสวยเปิ้ลเสื้อน่ะ200 บาท
ตำบ่นี่ขาตำ
พอใส่
ขาตำเลยนะ
อันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้550
เออ ตีนมันงาม
ถ้าแบบนี้ก็
หยั่วให้ฝรั่งซื้อผ้าถุง <laughs> Very beautiful พื้นได้250,000บวกลบคูณหารแล้วได้เท่าไหร่
เท่าไหร่นะ350บาท
เออกับพอซื้ออยู่ ผ้าถุงที่แขวนอยู่นะผืนเท่าไหร่คะ นาง ผืนเท่าไหร่นะ น้ำงาม
อันนี้ก็งาม
ผ้าถุงลาวผืนเท่าไหร่เนี่ย
ยังว่า
350เสื้อ เสื้องาม เสื้อตัวเท่าไหร่
เสื้ออันนี้โต380 บาท
380อันนี้เด เอาร้านนั้น200
เอาก็รุ่นให้
เอากระลุดให้อาแม่3,500โอ้3,500 บาท
เป็นไม้บ่
แกซื้อแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวให้เดินมา
พี่น้อง3,500 บาท
เราสำรวจราคาก่อน
นี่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 พื้นนี่งามนี่นี่
จกละเอียดมากเลยค่ะ
นี่พื้นนี่งามเออนี่นี่นี่ อันนี้ดี
ตอนนี้เอาก็ลดเหลือ600จ้ะ
3,500 บาท แมวสีน้ำเงิน แมว นี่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  เออ3,500 บาท
อันนั้น
เอาบ่
เอาไปตัดก็ได้ เดี๋ยวไปตัดก็ได้เป็นย่าง
ตกลงทลาย1,200เหรอ เออ สวยอยู่ ในมือเธอน่ะละงามแมว
อันนี้บางงามเหมือนเธอ
สวยนี่แหละ นี่แหละ ฉันเห็นเธออันนั้นละสวย อันนั้นก็งาม สองผืน1,200ไปต่อได้คนละผ้าถุงคนละ ถุงสองถุง เสื้อคนละตัวสองตัว อันนี้ร้านซีนดาดเด้อพี่น้องเด้อร้านซีนดาด อันนี้ ทอมือ ไป
ไปถามพวกนั้นก่อน
พื้นเท่าใด
ตัวเดียวแพงเท่าไหร่
นั่นแหละ
พื้นเท่าไหร่
ต่อ 2,000ไง
2,300
2,300
2,300
มาโคตร200ซะเอาประเดิมร้านเอากระโมได้เงินเดือน2,200งามสุดงามที่
โอ้มันอยู่ทางนู้นมันไม่ค่อยได้ใส่
เออมีแต่เสื้อผ้าโอ้ ส่วนมากก็มีแต่เสื้อผ้า ผ้าถุง
ซื้อหรือยังจะซื้อแล้ว
นี่กระเป๋าสวย
ไหนอยู่ไหนเออราคาเท่ากันนั่นแหละเป็นแบบไหนลายแบบไหน
นี่ไงอ้ำนี่ อ้ำ
ลายเป็นยังไง
อันนี้อันเท่าไหร่คะนี่
มันฮารุ ฮาลา
1,600 บาทเลยเธอ
แกเป็นแบบสีขาวบอก
1,600 บาทแก้ว
สีขาวใช่ไหม
มันเป็นผ้าไอ้มันเป็น handmade โอ้ เอามันมีแต่เสื้อผ้า ของประมาณเลยอ่ะประกับ
ตุ้มเร็วกี่โมงอะ ปะ
ไป อันนี้
มันยังไม่หมดเวลาจะกลับแล้วบอกไม่เดินอีกบอก
เออชั่วโมงไหนพอแล้วมันเหมือนกันทุกร้านแหละเหมือนกันทุกร้าน
20:30 โอเคเราไปดูก่อนถ้างั้นไปดูเสื้อ
ไปดูเสื้อ
ได้ไม่มีปัญหา
แต่ก็เอามาอยู่ได้เสื้อขาวนะ
เอามาอ๋อเสื้อขาวเอาเสื้อขาวมา
เอามาอยู่แต่มัน <laughs> เอาที่บ้านได้เสื้อแดงนี่
เอา ไปบ้านเดียวกัน
<laughs> ป้องกันขนาดเนาะป้องกันโควิดขนาดเนาะคุณนะ ใส่อย่างดีเลยใส่แมส
And
Make me happy when mommy sings.
no, not this.
2 3เนาะเอา3ผืนพุ่นเนาะ เอา2 4กับ2 4
หนูมันมีลายสีอื่น
นี่แหละงามเลย
งานละมั้ง
มันไม่มีอันเชือกมัดไง เนี่ยตัวอื่นมันไม่มีเชือกมัดเอานี่แหละอ้าวพี่น้องเอ้ยได้สิ้นอีกแล้ว
ใช่
โอ้อยู่ในเฮือนก็จะ
เออ
สิทับหัวเรา
เออใช่นี่เราใส่ไปโชว์เลยนี่
เออมาใส่เลยบ่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ให้กดยัง กดแล้วนะ
กดไปเลย
แค่นี้คอสุด
อืม
เรา ก็เขาก็จะใส่คู่นี้ไง ได้ใส่รุ่นนะ ไม่เป็น
ในที่สุดก็ได้ผ้าถุงอีกผืนหนึ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ
อันนี้ก็สวย้นี่ลายพราง
ยพี่น้องเอ้ ยเยวอะไร200เองโอ้ยบ่แม่น 240
ของพี่เขาจะเป็น200 200 อันนี้
อันนี้ 200เหรอ
240
อ้าวทำไมเป็น80
เพราะพี่เป็นคอทั้งผืนนี่
โอ้อันนี้นี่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  มันเป็นปักมือ
มันลายเดียวกันกับข่อยตัดมาเลยข่อยจะเอาไปฝากน้อง
บ่ โอ
ข่อยตั้ดมาข่อยใส่มืออื่นก็ได้เนี่ย
เอา
นั้นถ้า L
แล้วก็ซื้อเลย
สบายดีหลวงพระบาง
จะ รวยรวยมากๆเอามาให้ดูหน่อย มันจะสิหัดนมมาตัวเนาะ
เขาเอาฮอดแล้วหลวงพระบางเขารู้สึกว่า
L ได้แล้วขนาดนี้
ตัวหนังผ้ามันหนาผ้ามันหนากว่าแล้วก็อย่างหน่อยมันมีตัวหนังสือบังเพราะว่าถ้ามันบาง
ถ้ามันหนาวกว่าใช่ไหม เอาบอก ฮอดแล้วหลวง
อ๋อ
นะ
พระบางเออเดี๋ยวจะเฝ้าสนะ
มันคอกลม
เออ
อันนี้กับ L บ่ล่ะ
ก็เอาข้อกลม
เบิ่งดูสะเอาพึ่งเบอร์ M ให้เบิ่งแน่
มันบางแหม
พึ่งออกให้เบิ่งแน่เบอร์ M
อันนี้มันบางแต่ว่าผ้านี้เนี่ยนะ
นี่นี่นี่สิ
อันนี้หนากว่ากัน
นี่ นี่นี่สินี่นี่สวยนี่นี่
ผ้านี้น่ะหนากว่ากันใช่
เออเบอร์ M
เฮ้ยอันนี้
มันหนากว่ากันแล้วมันก็มีอัน
เออ
เอา M
มันสกรีนแล้วมันก็บังน่ะนะนี่ตัวหนังสือนี่มันบังต้องเบอร์
มันบังนะมันบัง เบอร์ M เล็กไปไหมนี่
L
เรานี่
เอา M
เดี๋ยว
เอาสีอันนี้เหรอ
มันต้องใส่
XL M อะไรเนี่ย
เอาเบอร์ L ดูสิเบอร์ L
เอาไซส์อะไร เอา L ก่อน
สีนี่สีน้ำเงินนี่
สีน้ำเงินหนึ่งอันนั้นละ
สีฟ้านี่
เอา L เหรอ
เบอร์ L
S พี่ใส่ไม่ได้ต้องใส่ โอ้ย L มัน
เอาเลย
ระหว่าง L กับ XL น่ะมันจะเห็นไหม
ของกงในเอ็ดตัวเล็ก
L บ่นี่
อ๋อ
ใหญ่
ตุ้มน่ะใส่ได้
ได้นี่เบอร์ L คือตัวใหญ่ข่อยฟาดเบอร์
เราใส่ได้อยู่ ไม่เสื้อยืดมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะข้ามรุ่นมันจะข้ามรุ่น
มันใหญ่ เบอร์ M ผัดน้อยอ่ะพึ่งดูพึ่งดูอามเบอร์ M ไม่เล็กหรอกเนาะ
อุ้ยมันน้อยไปตุ้ม
บ่
ตุ้มใส่เหรอ
เออ
เล็ก
เอาเบอร์นี่ซะ
ใส่ให้มัน
L เบิ่งดูบัดนี้ขั้น L เฮาก็สิพวกสะเทิน นี่เราใส่ได้ไหม L นะ
ใหญ่ไหม เราว่ามันใหญ่นะ
ได้อยู่นะ
ได้แล้วก็เอาใส่กับกางเกง
เอาอันนี้สองตัวนะเอา XL กี่ตัวนะ
เสื้อคนมาแต่เฮือนก็เต็มกระเป๋า
เราว่าอยู่ว่าเราต้องได้อีก
อ๋อ
สี
แน่
แบ่งเป็นสองถุง
ขาวก็ถือมาได้อยู่บ้านนะ
แยกเป็นสองถุงแยกเป็นสองถุงเพราะว่าคนละห้อง
คนละห้อง โอ้ยเอาไปแล้วก็ไปจกให้กันในรถก็ได้เธอ
ไม่เป็นไรอ๋อนี่ไง
ใส่ไปด้วยกันนั่นแหละแล้วไปจกให้กันในรถ
โอ้ขอบคุณมาก
ได้เสื้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
คืน
เมื่อแล้วก็ไม่ได้ใส่ไปใส่อีก
เอาดีๆ
หวีเขาจามร
ใช่มันเด้งนะป้าฝนมาพี่ก่อน
ี อันละ250 บ่200ทำมาจากจามรี
ถอดเท่าดับ
แม่นบ่ของแท้บ่
เนอะ
ของแท้ค่ะ เพราะว่ามีคนมาซื้อเยอะแล้วหนูไม่ได้เก็บร้านเลย
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้220
220 200 ถ้วน
โอเบอร์เมนตัวนี้ตัวน้อย
200ชุด มันจะน้อยอ่ะ
ตัวน้อย
ตัวน้อยคิดให้180ได้อยู่
ไป
150
150
150บ่ได้แล้วนะคะ
เอาจะซื้อจากไหนไปเลย
มันเป็นลายเขาเลยค่ะ เขาเป็นแบบไหน แยก มันเหมือนกันแต่ว่ามันแล้วแต่เขาว่ามันจะ
ของแก้วอันนี้ใช่ไหม
เอาไปแล้ว ราคาเท่ากันได้ไหม นี่เส้นเส้น
หวีแล้วผมจะขึ้นเหรอ
วีแล้วผมจะขึ้นเดี๋ยวจะให้วีทั้งคืนเลยไม่ต้องนอน
เออ ถ้ามันขึ้นจริงปีหน้าจะมาซื้อใหม่ <laughs> ให้อำไปใช้ก่อน
เออโอ้ยยายตุ้มรีบเอา
เออ
เอาใส่เลยนะ
หวีให้หายงอก
แบบนี้มันจะไม่มีไฟฟ้าสถิตค่ะ
หวีให้หายงอกเหรอ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ ถ้าหวีแล้วผมขึ้น เดี๋ยวปีหน้าจะมาซื้อใหม่
ปีหน้าเลยเหรอ
ปีหน้าหนูแล้วก็รอผมอำขึ้นก่อนไง <laughs> มันก็ต้องใช้เวลา
ไม่เอาไว้แล้วเดี๋ยว
พิสูจน์ใช่ไหมล่ะ เออ
ไปทำอะไร
แล้วช้อนมีคุณสมบัติยังไง
เออก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวสนะ
มีคุณสมบัติยังไงช้อน
ตัวนี้เวลาชงแบบเพื่อสุขภาพ
เออ
แบบว่าคนจีนเขาจะใช้
ลดน้ำหนักได้ไหม
ไม่ค่ะ
<laughs>
ถ้าตัวนั้นจะเป็นช้อนตัวกาแฟ
เออ
เพราะว่าคนจีนเขาจะใช้แบบนี้ เพราะว่าเขาแบบว่าเชื่อเรื่องสุขภาพจะ
โอ้เออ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 เอา อย่าลืมเด้อ ถ้าผมงอกขึ้นมาเพิ่มนะอย่าลืมบอกเด้อ
เคยซื้อไปอันแล้วเราไปให้หลาน
งอกไหม
ยายก็
ยายก็ใช้
ไฟฟ้าสถิตไง
อ๋อ มันหวีสบายสบายใช่ไหม
งาม
เออเออ มันลื่นเนาะ มันจะลื่นๆ เกงช้างสวย มีสีสัน
22,000
6,200
อันนี้ free size
6,200 กีบ อ่ะ จับไปจ่ายไป
เนี่ยเขาบอกรถเลื่อนเวลานะเสียไปอีกหลายอย่าง
เดินกลับมาอีกใช่ไหม
เดินกลับมาอีกรอบ
ไป50,000 ใส่เงิน50,000
50,000
ทีละ50,000ทีละแสน โอ้ยนะ พอแล้วพี่น้องบาดนี้กลับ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  ช็อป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 กระจายช็อปกระจาย <laughs>
กลับไปแล้ว
ค่ำคืนนี้ก็ สนุกสนานกับการช้อปปิ้งนะคะพี่น้อง ได้ผ้าถุงได้เสื้อไปคนละโตสองโตสามโตนะคะพี่น้อง <laughs> ยายตุ้มก็ได้ผ้าถุงหนึ่งผืน เสื้อหลวงพระบางอีกหนึ่งตัว แล้วก็สบายอีกหนึ่งผืนนะคะพี่น้องเนาะเอาค่ำคืนนี้ก็ขอจากกันเพียงเท่านี้เด้อ 14 ตุลา 2565 นะคะพี่น้อง พบกันพรุ่งนี้เช้านะคะ คลิปตักบาตรหลวงพระบางนะคะพี่น้องค่ะหลับฝันดีทุกๆคนสุขุสุขคนเด้อ คิดดีพูดดี ทำดีนะคะพี่น้อง ชีวิตจะเป็นสุขค่ะ สวัสดีค่ะ